สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วพวกเรา
เที่ยวกระจุย
ออกเดินทางเหมือนเดิม
แต่ไม่ได้ไปกางเต็นท์นะคะ รอบนี้
ขอแอบไปสบายสักทริป
เราจะไปนอนแพริมน้ำกันที่ไหนจ๊ะ
กาญจนบุรีรี
กาญจนบุรีนะคะ เราจะไปนอนแพริมน้ำแต่ว่าชื่ออะไรเนี่ย ยังไม่บอก เดี๋ยวไปถึงก็จะถ่ายให้ดู
ไปกัน
ไปกัน
ถึงแล้วนะคะ กาญจนบุรี ตอนนี้เราอยู่กันที่วิวเวอร์เอราวัณนะคะ เป็นแพริมน้ำ เดี๋ยวพาไปดูกัน หน้าร้อนต้องมาเล่นน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพวิวเวอร์สองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับครอบครัวแต่ไม่แน่ใจว่ากี่คนนะคะ แล้วก็เรื่องราคา อันนี้จะเป็น วี ไอ พี สาม สอง แล้วก็หนึ่ง วี ไอ พี สาม นี่จะเป็นโซน วี ไอ พี นี่คือจะพักสอง สองคนนะคะ แต่เรื่องราคาเนี่ยโนเนมอาจจะทิ้งราคาไว้ให้ จะแปะราคาไว้ให้นะคะ เหมาะกับแบบส่วนตัวมาก วี ไอ พี อันนี้เป็น วี ไอ พี หนึ่งนะที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายัก พายเป็ดเล่นน้ำ หรือว่าจะเป็นแพเปียกนะคะ แพเปียกนี่จะประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะคะ เดี๋ยวเขาจะพาไปเล่น แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหน นี่เนมพักอยู่ เนมพักอยู่แพวิเวอร์สามนะคะ จะเป็นห้องสำหรับสองคน จะเป็นห้องแถวสามห้อง ไปดูกัน นี่จะเป็นโซนหลังห้องนะคะ โอ้ ฝั่งนี้เย็นมาก ถ้าห้องริมๆเนี่ย จะได้ วิวที่มีหน้าต่างนะคะ ห้องเราก็เห็นมีหน้าต่างเห็นวิวฝั่งนู้นเหมือนกัน ข้างๆแพนะคะ จะมี จุดล้างมือให้ ล้างจานให้ ว้าว สวยมาก นี่มาดู มาดู มาดูเพื่อนเรา
อะไรจ๊ะ คือผมเป็นโรคเอลเคส
อะเดอะเด ก็มาสองห้องนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราไม่อยู่ห้องติดกัน แต่ความจริงก็คืออยากได้ วิวที่แบบว่าหน้าต่างที่เห็นวิวนั่นแหละ ห้องที่เราเลือกมาน่ะ มาดูวิว สวยมาก จะบอก วิวภูเขาข้างหลังแบบว่า อื้อหือ เรื่องราคานะคะ ก็ ในมาวัน วันนี้วัน วันอาทิตย์ อาทิตย์ถึงวันศุกร์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ฟรีอาหารเช้า แล้วก็หมูกระทะตอนเย็นนะคะ ฟรีแพเปียก ไปล่องแพ แล้วก็กิจกรรมทำทางน้ำเนี่ยได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะพามาดูกันห้อง จะเป็นเตียง king size นะคะ ขนาด หก ฟุต เด้งไหมไม่รู้
นอนเลยลองนอนเลย
<laughs> อะ เด้งไหมไม่รู้ อ๋อ โอเค เด้งอยู่ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมี กาน้ำให้สำหรับแบบ เราต้มมาม่าดึกๆ แต่มาม่าเขาไม่ได้มีให้นะคะ มีอันนี้ซื้อมาเอง มีตู้เย็นให้นะคะ
เปิดดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง
<laughs> เปิด เปิดได้จริงเหรอ แท้แด
โอ้โห
้
มีเมียให้ด้วยไม่ใช่ล้อเล่น
<laughs> ไม่ ไม่ ไม่เป็นสปอนนะคะ ซื้อมาเอง
มีทีวีให้ด้วย
ใช่
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เดินมาตรงนี้ก็นี่โต๊ะเครื่องแป้งของเรา เขาจะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็ ไม้แขวนเสื้อตู้เสื้อผ้านะคะ สามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เลย ว้าว ห้องน้ำอาจจะมีรูป แบบปิด ปิดนิดนึง ปิดนิดนึง <laughs> ก็อ่างหน้าใหญ่นะคะ มีกระจก ที่นี่มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำกว้างมาก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำกว้างจริง พาไปดูวิวข้างนอกกัน โอ้ยมีคนมา
หิวข้าว
มีคนมา
มีเมนูอะไรให้ดูมั่งลองดู ดูเมนูหน่อย
เป็นเมนูป่าๆนะที่เนี่ย
ใช่ เน้นป่าป่า ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูถ้ามีนะ
ติริง ขอไลน์หน่อย
บรรยากาศสุดยอด
ว้าว ที่นี่นะคะ แพราคาก็ที่เราอยู่จะเป็นห้องพักสองคนต่อหนึ่งต่อหนึ่งห้องนะคะ เราจะอยู่แพหนึ่งเนี่ยสามห้อง เรามากันทั้งหมดสองสี่คนมาสี่คนแล้วก็แยกห้องกันคนละมุมนะคะ ส่วนด้านหลังอ่ะจะเป็นเดี๋ยวจะเดี๋ยวเนียมจะขึ้นรูปให้นะคะ แล้วก็ขึ้นเพจเวลา ถ้าเพื่อนพี่คนไหนสนใจจะมาก็คือแพวิวเวอร์ที่เอราวัณนะคะ สนใจทักไปสอบถามตามเพจได้เลยนะคะ ด้านหลังอาจจะเป็นแพประมาณ รองรับ สี่ถึงหก คนนะคะ ราคา ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะให้เพจแล้วก็ให้พี่ๆไปสอบถามกันเอาเองนะคะ ใครมาเป็นครอบครัวก็อย่างนี้เลย แต่ว่าที่เนี่ยเขามีแพ วี ไอ พี ด้วยนะคะ วี ไอ พี สำหรับสองท่านมีหลายรูปแบบมาก เดี๋ยวตอน เย็นๆเนี่ยจะพาไปเดินดูแล้วกัน รองเท้าก็ไม่ได้ใส่เป็นไง ตรงนี้นะคะจะเป็นแพเปียกสำหรับ ลูกค้าที่ตอนเย็นเขาจะพาพาเราไปล่องแพเปียก แต่ไม่รู้ไปทางไหน ไปที่ไหน
ไม่แน่ใจนะไม่เคยไป
อาจจะพาขึ้นเขื่อน
แถวๆนี้แหละมั้ง
ใช่ที่นี่อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ ก่อนทางขึ้นเขื่อนเลย แพวิวเวอร์เอราวัณกาญจนบุรี อันนี้ห้อง ที่เราก็จองมาเหมือนกัน เราจะจองสองห้องนะคะ เพื่อนจะอยู่ห้องนี้ แต่ละห้องจะมีชื่อ แต่ละแพจะมีชื่อนะคะ อันนี้จะเป็นเอื้อมดาว แล้วก็ห้องที่สองจะเป็นปลายฝันนะคะ ส่วนเราอยู่ทอตะวันห้องสุดท้าย เพราะว่าห้องสุดท้ายเนี่ย จะมีหน้าต่างที่ค่อนข้างที่จะเห็นวิวแบบนี้ สวยๆเลย บรรยากาศตอนนี้หน้าร้อนนะคะ ก็ขอหนีหนีการกางเต็นท์ออกมาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติมาเล่นน้ำแบบนี้สักหน่อยนะคะ ที่นี่กาญจนบุรี ที่แพวิวเวอร์เอราวัณ
หรือว่าเธอสั่งต่อ ลืมไปเถอะของเราเธอไป
เติมพลัง นี่เราสั่ง แซลมอนดองซีอิ๊ว อันนั้นอะไรอะหมูเด้ง
ผัด ผัดเผ็ดปลาเอ้ยหมูป่าแล้วก็ไข่เจียวฟู
เจฟู ใส่อะไรใส่มะนาวใครบอก
เชฟเทวดาที่หายตัวไป
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ของใครฉันกินโค้ก ชิมดิ เหมือนใส่ปลาร้าเลย
มันดองซีอิ๊วไหมอ่ะ อุ๊
ร้อน
ก็คือตอนนี้เรา รอแพเปียกเนาะ
รอแพมารับ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
น่าจะประมาณ แดดร่มเนาะ
ใช่
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ล่องแพเปียกจ้า
เป็นไงสดชื่นไหม
ตอนนี้ประมาณห้าโมงนะคะแต่แดดยังร้อนมาก วิวสวยมากบอกเลย
วิดีโอจ้า
พี่ไปเลย พี่ไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาว่ายกลับค่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เอาไก่มากินทำไม อ๋อ ลงน้ำมาเหรอ
โอ้แก่มากเลย
ฮะ แอบโดดน้ำเหรอ
ใช่ อะไรครับเนี่ย
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนมันซ่าน
มากันยังไงเนี่ย
<laughs>
I said the last drink was the last drink. You make it hard to leave. We're telling secrets in the dark while drinking whiskey neat. I would fall in a second if you let me. Cause you're all that I want, could you let me in? The last drink was the last drink, but I don't wanna leave. I wanna get closer. Don't want this night to be over. Wanna get closer, it's not over yet. We could go back to my place, cause I don't wanna waste no precious time. So let's go back to my place. If it's only for tonight, let's make it count. I love it how your touch feels. I love it how you look at me in my place. No, I don't wanna waste no precious time. You said the last kiss was the last kiss. Make it hard for you to leave. We're telling secrets in between the sheets. I don't want you to leave.
มาดิครับนอนนอน
I would fall in a second if you let me. Cause you're all that I want.
วนๆ อยู่ในเน็ตก็
Could you let me in?
<laughs> พาไป ไหนจ๊ะ
The last drink
พาไปขายไอ ติมจ้า
was the last drink,
<laughs>
but I don't wanna leave. I wanna get closer.
วิวดีมากตอน เย็น
Don't want this night to be over.
หึ
Wanna get closer, it's not over yet. We could go back to my place,
ใช่
'Cause I don't wanna waste no precious time. So let's go back to my place.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
If it's
ตอนนี้นะคะตอนนี้ลำสีฟ้าแซงแล้วนะคะ
tonight, let's make it count. I love it how your touch feels. I love it how you look at me in my place.
เหนื่อย ดิ
No, I don't wanna waste no precious time. Don't waste no precious time. Go back to my place. Don't waste no precious time. Go back to my place.
พี่น้องกลัว
Don't waste no precious time.
พี่เราชนะอยู่แล้ว
Go back to my place. Don't waste no precious time.
กลัวอะไร
Go back to my place.
อุ้ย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 
I wanna get closer. Don't want this night to be over. Wanna get closer. It's not over yet. We could go back to my place. 'Cause I don't wanna waste no precious time. So let's go back to my place. If it's only for tonight, let's make it count. I love it how your touch feels. I love it how you look at me in my place.
เฮ้ย
No, I don't wanna waste no precious time.
เขาไปพายปั่นเป็ดกันอะหมูกระทะปะปุกี่คลิปก็กินแต่หมูกระทะนะเราอะ
นี่เลยเขาจัดเซตมาให้เลย
ใช่
น่ากินอยู่นะ เนาะ
ใช่
ดูหมูดิ
ได้เยอะนะว่าไปต่อห้องสองคนอะชุดหนึ่งนะคะจะอยู่ในราคารวมกับค่าห้อง รวมกับแพเปียก รวมกับพายเรือ รวมกิจกรรม แล้วก็อ๋อพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟหน้าห้องด้วย นั่งสวยๆรอเลยเดี๋ยวเขาก็จะยกเตามาให้ แบบนี้ได้เยอะนะ
ตอนเย็นบรรยากาศดีมากยอมรับ
สุดๆชอบมาก
อย่างชอบเลย ดูดิ แต่ตอนนี้ก็แสงเริ่มหมดนะ ดูดิ สวย
ค่ะคุณผู้
หมูกระทะมื้อเย็นครับ
อุ้ยแมลงค่ะ
ตอนนี้แมลงเยอะมาก
แมลงลงไปแล้วค่ะดู
อืม
น้องเยอะนะคะน้องตุยตุยคา
หมูทะหมูกระทะเขาอร่อยเนาะ
คาหม้อเลยเนี่ย
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มแซ่บ
ละลายยัง
หมูเรายังไม่ละลาย
ไฟแรงจริงที่เขาบอก
เราแอบซื้อหมูโลตัสมาด้วยนะคะ
กลัวจะไม่พอ
แต่เขาให้เยอะอยู่นะ
แต่เราโลภเอง
เขาให้ห้องละหนึ่งชุดนะคะ แต่ว่าเราอ่ะมามานั่งกินรวมกัน
มันหมู
อืม
เป็นไร
กล้อง
ขาดแรงจริง
ผ่านแบบว่า
จีสปูดค่ะ
ดูสปีดมาก เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ
ใช่เหมือนฝนมา
ฟ้าแลบแป๊บๆเลยค่ะ
พี่คะพี่มากับใครคะ พี่ไม่คุยกับใครเลยเหรอคะ
พายเรือเป็ดมา
<laughs> ปั่นเรือเป็ดมาเหรอคะ หรือว่าพี่มากับไอ้ดุนเมื่อเย็น
มา
รุ่นไหนพูดดีรุ่นไหน
ดุนเหล็ก
อ๋อ
มาเหาะมาเมื่อตอนเย็น
อ๋อพี่เป็นซูเปอร์แมนเนี่ยผมลืม
แต่เมื่อตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่
ชอบเลย
มันสองอันอะแต่มันจะไม่สุก มันคาดมันคาด
นี่ค่ะ โลภมากไงต้อง
เมาเมามันกับหมูกระทะมาก
ซื้อหมูมาเพิ่มเพราะว่า
กลัวไม่อิ่ม
กลัวไม่อิ่มเน้นกินเยอะ แต่ไม่อิ่มไม่เป็นไรเพราะว่าเราเตรียมมาม่ามาแล้วคนละกระป๋องก่อนนอนเพราะว่าที่เนี่ยเขามีการน้ำร้อนให้
กระป๋องหรือกระปุก
เอากระปุกมาใส่กระป๋อง
<laughs>
แล้วก็เอากระปุกแล้วกระป๋องไปใส่กระแป๋ง
กระปุกกระปิก
พอมืดแล้วก็ไม่เห็นวิวอะไรเลย
ใช่กลางคืนจะมืดหน่อย
แต่ แต่ฟ้าแลบแล้วอะ
ใช่แต่ตกก็ดีนะจะได้เย็นๆอืม
อืมตอนเช้าเราอาจจะแบบว่าอากาศดีๆมีหมอกจาง
ใช่
หมอกควัน
ที่นี่นะคะห้องสองคน คนละหนึ่งพันห้องละหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท จะมีฟรีอาหารเช้าหมูกระทะตอนเย็นล่องแพเปียก พายเรือคายักเรือเป็ดฟรีนะคะจะรวมอยู่ในราคานี้แล้ว ที่วีเวอร์เอราวัณ แต่ว่าวี
ๆมากันได้นะ
ไอ พี นี่น่าจะประมาณกี่บาทนะ
สามใบเทาหรือเปล่า
ใช่ไหม
อืมเหมือนจะสามใบเทา
ของเราจะเป็นห้องแถวสามแถวนะคะ นี่
ห้องแถวเลยเหรอ
<laughs> ห้องแถว ชื่อห้องห้องริมอันนี้ทอตะวันอันนี้อะไรนะทอปลายฝัน
ปลายฝัน
แล้วก็เอื้อมดาว
เอื้อมดาว
เอื้อมดาวกับทอตะวันจะเป็นห้องริมที่มีหน้าต่างนะคะแบบสำหรับใครที่แบบอยากเปิดมาแล้วดูวิว สวยมากที่นี่ ช่วงนี้หน้าร้อนขอหนีการกางเต็นท์ มาแบบว่านอนเย็นๆเปิดแอร์ฉ่ำๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าก็เอาไปก่อนละกันเนาะ
ใช่ ไม่ไหวจริงค่ะ ขนาดแอร์เรายังเอาไม่อยู่เลย
<laughs> ใช่
ร้อนมาก ที่มันจะไหม้
ต้องหาที่เล่นน้ำก่อน แมง แมงเยอะไปหน่อย
มาแค่หัวค่ำ เดี๋ยวดึกๆก็ไม่มีแล้ว
ธีรศักดิ์ไม่คุยกับใครเลยอะ ธีรศักดิ์ไม่คุยกับกล้องเลยเหรอ
บินมาเหนื่อย
เขาบินมานะคะคนนี้ เขาแอบบินมา
เราก็จะเห็นเขาอยู่ในคลิปนะคะท่าซูเปอร์แมน เดี๋ยวเรามาดูกัน
เขาบอกเขาบินมา
ก็คือสรุปไปล่องแพเปียกนี่คือไม่มีใครเขาลงเลยนะ นี่ลงอยู่คนเดียว ว่ายน้ำอยู่คนเดียว
เขาบอก เขาบอกว่าสิบห้านาที
น้ำน่าเล่น
เขาบอกให้เวลาเล่นน้ำสิบห้านาที ลงอยู่คนเดียวเลยค่ะ
น้ำใส สรุปเขารอเราให้เราขึ้น
ไปแรง
โอเคตอนนี้ต้องรีบย่างก่อนกระทะจะไหม้แล้ว
ใช่
ตายแล้วหนึ่งตัว
ตื่นเช้ายามสดใส เป็นยังไงจ๊ะ
สว่างมาก
ว้าว
ทริปนี้เรายังไม่ได้กลับนะคะ มีแผนเที่ยวกันต่อ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ติดตามรับชม EP สอง เที่ยวกาญจนบุรีของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย